ร
ใช่ค่ะ
หายากไหมครับกับคนที่เหมาะสมกับคำว่ากรุงเทพมหานคร
ยากแต่ที่ยากกว่าคือการเลือกค่ะ เพราะยากมากค่ะ เพราะทุกคนก็จะทำคะแนนดีตีตื้นอย่างนาไทยก็วันนี้แรงมาก วันนี้สวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็องค์รวมแล้วที่สุดก็เลือกที่จะให้ยูเฟิร์นค่ะ
ถูกใจตรงไหนอะไรยังไงคุณแม่
ถูกใจตรงที่น้องเขาเป็นคนสู้ คือรู้สึกว่าเด็กคนนี้ไม่น่าจะดื้อ น่าจะทำงานด้วยง่าย เพราะว่าเขาเป็นคนสู้ แล้วก็น้องเขาค่อนข้างที่จะครบเครื่องค่ะ เพราะว่าเราก็จะไปกรุมสักนิดนึงนะคะ ให้มีความอินเตอร์ขึ้น แต่ว่าในเรื่องของการเดิน เรื่องของความสู้ เรื่องของอ่าทุกอย่างน้องเขาค่อนข้างครบแล้วนะคะ ก็จะเหนื่อยน้อยหน่อยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำยังไงให้น้องปังที่สุดก่อนเข้ากองนะคะ ต้องดันน้องให้ให้เป็นที่รู้จัก แล้วก็ให้มีแฟนคลับมากที่สุด นั่นคือหน้าที่ของฟรีนค่ะ
แล้วเตรียมสูตรสำเร็จตรงนี้ไว้ยังไงบ้าง
เบื้องต้นตอนนี้นะคะ สิ่งที่ยูเฟิร์นจะได้เลยก็คือ ในหนึ่งสัปดาห์จะต้องมีการอัดอัดเพลงค่ะ ซึ่งเป็นทำเพลงไว้รอแล้วเรียบร้อยนะคะ
ยกเฟิร์น
แล้วก็รวมถึงถ้าต่อไปก็อาจจะมีคอนเสิร์ตนะคะสำหรับทั้งสองจังหวัดนะคะ ซึ่งตอนนี้เราได้ยูเฟิร์นมาเป็นคนแรกนะคะ ก็เตรียมทำไว้แล้วเบื้องต้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็คือตอนนี้เพลงน่าจะเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือเร็วๆนี้ก็น่าจะได้ออกได้ได้เริ่มฟังกันนะคะ เพราะน้องก็ร้องเพลงได้ประมาณนึงค่ะ
อ่าเฟิร์นล่ะคะเป็นยังไงบ้างวันนี้
เออเป็นไงคะรู้สึก หลายคนบอกว่าเรานอนมาเลย
ใช่ไม่พลิกโผเลย
อ๋อ ก็ภูมิใจกับตัวเองมากๆค่ะ อันที่จริงเฟิร์นก็ทำการบ้านมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าถ้ามาเวทีเอ่อแม่มอร์ฟีเนี่ยต้องทำการบ้านหนักมาก เพราะว่าคุณแม่คัดคนที่มีคุณภาพจริงๆ ดังนั้นอ่ะเฟิร์นก็คิดมาเลยหนึ่งสองสามสี่เราต้องทำอะไรบ้าง ก็เป็นความภูมิใจให้กับตัวเองค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆ เฟิร์นก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ จะพาคุณแม่ไปถึงเป้าหมายแน่นอนค่ะ
คิดยังไงที่เขาบอกว่า ไร้พ่ายเป็นมิสไร้พ่ายคือแข่งที่ไหนไม่เคยแพ้ไม่
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ
เคยพ่าย
อ๋อ
้อาจจะเป็นเพราะว่าเฟิร์นชอบทำการบ้านด้วย คือเฟิร์นก็จะคิดตลอดว่าคุณแม่อยากได้อะไร แล้วเฟิร์นก็จะไปคิดไปทำมา มาเสิร์ฟให้กับคุณแม่ทุกเวทีอะค่ะ เฟิร์นก็จะทำการบ้านเสมอ ก็เลยเป็นที่ประสบความสำเร็จบ่อย
แสดงว่าเวทีใหญ่ก็ต้องไร้พ่ายใช่ไหมครับ
ในการประกวด แน่นอนค่ะจะทำให้ได้ค่ะ
อ่ะแล้วนาใครล่ะคะวันนี้เมื่อกี้แม่ปิงก็เพิ่งชมด้วยว่า วันนี้ก็คือสวยเลยเต็มที่เลยเออ
วันนี้นาใครสุดจริงๆได้อย่างใจมากค่ะ
ก็รู้สึกว่าอ่ะขออนุญาตแสดงความยินดีกับพี่วเฟิร์นก่อนละกันนะคะ ก็วันนี้ก็น้องนาไคก็เต็มที่มากๆค่ะ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยนะคะ อ่าครั้งหน้าก็คืออาจจะต้องทำงานกับแม่มอร์ฟินไปก่อนนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ฝากเชียร์น้องนาไคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
เชียร์แน่นอน
<laughs>
อ่ะล่าสุด แต่ละคน
น้องพริ้งนะคะ
ปริงค่ะ
อ่าน้องพริ้งค่ะ
อ่ะค่ะ ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นค่ะ การกลับมาครั้งนี้ก็เป็นการกลับมาที่แปลกใหม่มากๆเลย แล้วก็ได้มาอยู่ทีมของแม่มอร์ฟีนด้วยก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
คนนี้เปลี่ยนคอหอยทุกวันนะคะ คือตีตื้นทุกวันเก่งมาก
ค่ะคนริมค่ะ
น้องแพรพลอย
อ่า
ก็รู้สึกก็ดีใจเพราะว่าอันนี้เป็นเวทีแรกในชีวิตของแพรพลอยเลย <laughs> เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามาได้ขนาดนี้เลยในเวทีแรกก็พร้อมที่จะพัฒนาในเวทีต่อๆไปอีกค่ะ
ฟ้าใสค่ะลูก
ฟ้าใส
ค่ะสำหรับฟ้าใสนะคะ ได้มาเป็นลูกสาวแม่มอร์ฟินก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่ที่เลือกเข้ามาอยู่ในทีมนะคะ
อ่าต่อเลยลูก
ไปเฟิร์นเหยียบเข้ามาเข้ามา
ใบเฟิร์น
อ่ะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณแม่นะคะ
เฟิร์นสวยมาก
ก็เป็นเวที
ใครนะ
ใบเฟิร์นสวยมาก
แรกของหนูนะคะแต่ยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยนะ
ใครนะ ใบเฟิร์นไม่ได้ยินโอเค
จะร้องอีกแล้ว จะร้องไห้แล้ว
อ่ะแม่มอร์ฟีนค่ะ
อ่ะแม่มองเป็นรู้สึกไงว่าพอจบเวพอจบเวทีนี้ไปน้องก็มีกินมีใช้กันหมดด้วยรางวัลที่เราได้ไปเป็นยังไงบ้าง
แน่นอน
ก็รู้สึกว่าขอบคุณสปอนเซอร์แล้วกันนะคะ ที่ทำให้เกิดงานวันนี้ขึ้นมา แล้วก็ที่ทำให้เรามีรางวัลดีๆมาให้น้องแบบนี้นะคะ แล้วก็ ที่รู้สึกวันนี้เลยก็คือฟินผูกพันกับน้องๆมากกับการอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันที่เจ็ดมาจนถึงวันนี้นะคะ แล้วก็กองเราค่อนข้างหนักมากๆ แต่น้องคือไม่มีใครบ่นให้ได้ยินเลย แล้วก็ ตั้งใจทำทุกรีวิวทุกการบ้านอย่างเต็มที่ฟินก็ประทับใจน้องนะเลือกยากมากค่ะอยากให้น้องๆรู้ว่าที่ฟินรักทุกคนแล้วก็ ที่วันนี้เลือกก็คือยังมีหลายๆคนที่เสียดายแล้วก็อยากให้ไปด้วย แต่ก็เข้าใจว่ามงมันมีอันเดียว
พี่ฟินค่ะอีกหนึ่งเรื่องค่ะไม่พูดถึงไม่ได้เลยกับ production วันนี้
ค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ค่ะ
ยังเหลืออะไรที่ยังไม่ได้ทำไหมแม่
ก็ คือ production วันนี้คือเป็นการตีโจทย์ของความเป็นกรุงเทพมหานคร คือความเป็นเมืองหลวงเราต้องการที่จะ Amazing Thailand ที่เราแจ้งไว้ตั้งแต่ตอนแถลงข่าวเราก็เลยดึงความเป็นไทยนะคะ ของทีมคิดบวกสิบซึ่งเป็นทีมที่ได้รางวัล Thailand Got Talent นะคะ มาทำเป็นการโชว์ตอนเริ่มต้นเพื่อเห็นความอลังการนะคะ แล้วก็ความสมศักดิ์ศรีของอ่ามิสแกรนด์กรุงเทพมหานครนะคะ ก็เราตีโจทย์ของสระบุรีในรอบถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของ ความสนุก ความมัน ความเร้าใจ ก็หวังว่าวันนี้ถ้าถูกใจหรือว่ายังมีข้ออะไรผิดพลาดเป็นขอแก้ตัวในงานของสระบุรีอยากให้ทุกคนไม่ควรพลาดสระบุรีเพราะสุดจริงๆ
ซึ่งความยิ่งใหญ่ก็ยังมียี่ห้อชื่อเรา
ความยิ่งใหญ่จะพูดว่ายิ่งใหญ่กว่านี้ก็จะไม่เดี๋ยวจะลบหลู่กรุงเทพเกินไปแต่ว่า <laughs> วันนี้เวทีเป็นยังไง วันที่สิบเจ็ดเวทีจะเปลี่ยนไป
พี่
จะมีการปรับบางอย่าง จะมีการยกบางอย่าง ที่ทุกคนจะต้องว้าวอย่างแน่นอนฟินมั่นใจว่า
พี่ฟิน พี่ฟินกลัวไหมคะว้าวเขากับว้าวเรามันไม่เหมือนกัน ซึ่งบางคนอาจจะมองว่าวันนี้มันว้าวแล้ว
ก็
แต่ในวันนั้นมันอาจจะไม่ว้าว
ก็จริงๆแล้วคือในเรื่องของเอฟเฟกต์วันของสระบุรีจะมากกว่าพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะแล้วก็จะมีการใช้เทคนิคต่างๆ มากกว่าของสระกรุงเทพแต่กรุงเทพเราจะเน้น touch ใจเน้น feeling ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้วงคอรัสนะคะ The Bangkok นะคะ ก็จะเป็นวงระดับประเทศเลยวงคอรัสวันนี้ที่มานะคะ แล้วก็เรื่องของการ present เรื่องคนไร้บ้านคือการตอบแทนสังคม อันนี้คือโจทย์ของกรุงเทพมหานครที่ฟินทำไป แต่ว่าสระบุรีอ่ะฟินเน้นความมันความสะใจ แล้วก็จะมีเรื่องให้ประทับใจเหมือนเหมือนทุกรอบที่เคยทำค่ะ
แสดงว่าไม่เสียชื่อยี่ห้อแม่มอร์ฟีน
ก็
จะเป็นตำนานตลอดไป
ศักดิ์ศรีมันค้ำคอค่ะ
อันนี้คือไม่ใช่ พี ดี จังหวัดอื่นเครียดอย่างเดียวนะคะ พี่ณวัฒน์ก็เครียดแล้วค่ะ
เมื่อเมื่อกี้พี่ณวัฒน์บอกเครียด
ก็เครียดอยู่
จริงเหรอคะจริงเหรอ
ค่ะ
ก็เหมือนเราพยายามตีโจทย์พอหลังจากการตีโจทย์เราก็พยายาม support ความคิดทุก ๆ อย่างในเรื่ององค์ประกอบเพื่อให้งานออกมาตั้งใจที่สุด ไม่ใช่ความใหญ่อย่างเดียว คือฟินมองความใหญ่เป็นเรื่องไม่ค่อยสำคัญเท่ากับความครีเอทีฟความเข้าใจจริง ๆ ว่าเราต้องการจะสื่ออะไรให้ผู้ชมเนี้ยค่ะ
ท้ายยกเฟิร์น บอกแฟนๆหน่อยค่ะ ให้ฝากขอบคุณแฟน
ฝากขอบคุณแฟนๆค่ะฝากเชียร์เราด้วย
ฝากขอบคุณและฝากเชียร์เราเพื่อไปเข้าดู
เป็นคนแรกใช่ไหมสำหรับ
ใช่ค่ะ เป็นคนแรกเลย เปิดศักราชมิสแกรนด์แห่งการเริ่มต้นที่สวยงามนะคะ <laughs> ของคุณแม่ ก็ยังไงก็ยูเฟิร์นนะคะมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครนะคะ ปีนี้ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะมีการพัฒนาแล้วก็ทำอะไรใหม่ ๆ ให้พี่ๆได้ติดตามต่อไปนะคะ ฝากด้วยนะคะ
ๆโอเคขอบคุณค่ะทุกท่าน
ค่ะทุกคนนะคะ
เกิดนคร